ร้านของฝากร้านแก้วครับใหญ่ที่สุดใน จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ครับ
สามารถใส่ตู้เย็นได้ห้าวันซื้อขนมจาก
อันนี้มุม มุมอะไรมุมกาแฟครับ อ๋อดาเอด้าชาไข่มุกสามสิบห้าบาทของฝากครับ ชื่อว่าร้านแก้วครับ เป็นร้านอาหารด้วยครับ ไปดูกันครับมีอะไรบ้าง โอ้ แก้ว ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับโอ้ของฝากเยอะนะครับ ขนมนมเนยสีแดงได้เลย โอ้มีของฝากเยอะเลยนะครับมาซื้อมาหากันนะครับ เหมือนร้านของฝากทั่วไปเลยครับ
ไม่บอกว่าทำไมทำไมไม่ต่อแถวไม่บอกให้มาซื้อตอนนี้ขนมชั้นใกล้ต้องต่อแถวแล้วคาดว่าเหลืออีกสี่สิบท่านต้องต่อแถวใครอยากได้ขนม
อ๋อเขาทำหม้อแกงบ้าบิ่นมะพร้าวขนมชั้น
สองสองร้อยครับเหลือสามแปดท่านครับขนมชั้นอะไรครับ
ครับ นี่ไส้อั่วนะครับ
เอามากๆเอารถเข็นมาใส่นะครับเหลือสามแปดท่านสามเจ็ดท่านแล้วครับสามหกท่านครับสามห้าท่านแล้วครับขนมชั้นที่ดังที่สุดในประเทศไทยไม่มีที่ไหนอร่อยเท่าที่ไม่มีที่ไหนอร่อยเทียบเท่าขนมชั้นเราคนพูดถึงกันเยอะเราไม่ได้ดังแค่เมืองไทยนะครับตอนนี้เขาเอาไปขายกันทั่วอาเซียน
น้ำมะพร้าวสดครับ น้ำมะขามเปียก แพ็คละสองร้อยสิบครับ โอเค
ทั่วอาเซียนจะมีขนมชั้นเรามีจำหน่ายครับ
วุ้นเส้นทำท่าเรือนะครับ
อร่อยมากๆหวานน้อยๆครับ
เป็นที่จุดรวมของฝากนะครับ
หกสิบบาทสองกล่องร้อยเหลือสามสิบเจ็ดท่านสามหกท่านสามห้าท่านนะครับใครจะซื้อกดเลยครับมีข้าวเหนียวต้องต่อแถว
มีขนมนะครับ ซื้อมาหากันนะครับ
ขนมชั้นชื่อดังเหลือสามสิบสี่ท่านนะครับ
ร้านแก้ว
ไม่ดังจริงไม่บอก
โอ้ขนมร้านของฝาก
ไม่ดีจริงไม่ต้องซื้อเค้กมะพร้าวอ่อนเช่นกันนะครับตอนนี้เรามีหมดแล้วสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนี่คือเค้กมะพร้าวอ่อนเจ้าเดียวในเมืองไทยครับที่
ใหญ่ที่สุดนะครับ ขนมชั้นขนมทองม้วนสด ครับ กัญชาทำยาสมุนไพรนะครับ
ในประเทศไทยหกสิบบาทสองสองร้อยเหลือสามสิบสี่ท่านสามสามท่านสามสองท่านนะครับสามเอ็ดท่านครับผู้เรียนจะสั่งมานะครับเหลือสาม
ทองม้วนสดนะครับ
ใครอยากได้ขนมชั้นไม่ถูกตัวนะครับหกสิบบาทสอง
กล่องเท่าไหร่ครับ ห้าสิบบาท หกสิบบาทอันนี้เขาเรียกอะไร ทองม้วนสดครับ โอ้ซื้อกันแล้วคึกคักเลยครับ พี่น้องเรา บ้าบิน โอ้บ้าบินชิ้นเท่าไหร่เนี่ย
กล่องละเก้าสิบห้าค่ะ
กล่องละเก้าสิบห้าบาท อันนี้ขนมเลย บ้าบินข้าวเหนียวดำอ๋อข้าวเหนียวดำ บ้าบินข้าวเหนียวดำ อันนี้บ้ากล่องละแปดสิบห้าบาท อ๋อ ข้าวเหนียวดำกับข้าวเหนียวขาว
ใหม่เลยนะคะมะพร้าวอ่อนแน่นๆเลยค่ะ
ของร้านของฝากนะครับ อันนี้ crispy coconut อ๋อกล่องละร้อยบาท โอเคครับ ชุดละร้อยนะครับ ได้ย่าง โอ้โหขนมชั้นขายดีจังเลย ดังเหรอ กล่องเท่าไหร่นะ สองกล่องร้อย โอเคครับเหรอ บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน น่าอร่อย ข้าวเหนียวนะครับสิบห้า เค้กหม้อแกง
ใครจะซื้อเค้กมะพร้าวอ่อนแพ็คคู่นะครับซึ่งจะส่งนะครับมะพร้าวอ่อนนิ่มเราเป็นผู้ผลิตเจ้าเดียวในเมืองกาญจากแพ็คคู่คุณอุดรครับ เหลือสามสิบสองท่านแล้วครับเค้กมะพร้าว
แล้วได้อะไรบ้าง
อร่อยได้เค้กมะพร้าวอ่อนของเรานะครับ
ได้อะไรบ้าง ได้อะไรบ้างครับ
อร่อยมากๆหวานน้อยๆหกสิบบาทสอ้งกล่องร้อยครับ
โอ้โห Noodles โอ น่าอร่อยจังเลย
ใครอยากได้ขนมชั้นรีบเดินไปที่จุดขายแล้วบอกแม่ค้าเราใครอยากได้เค้กมะพร้าวอ่อนนะครับเหลือสามสิบท่านครับยี่สิบเก้าท่านนะครับยี่สิบแปดท่านนะครับเค้กมะพร้าวอ่อนแพ็คชื่อ
What do you get?
ดังไปทั่วไทยไร้สารกันบูดครับอุ่นได้ในไมโครเวฟใส่ตู้เย็นเก็บได้หนึ่งสัปดาห์ครับมาสั่งเลยนะครับแล้วก็
What that? Crispy เหรอโอเค ฝากน่าอร่อยนะ
ร้านแก้วนะครับดังไปทั่วไทย
เราสองบาท
ดังไปทั่วไทยขนมชั้นร้านแก้วนะครับอร่อยที่สุดในเมืองไทยครับ
พอมีอึนะครับ
หวานน้อยๆอร่อยมากๆแบบไม่มีใครก็
ร้าน ร้านแก้วของฝาก
ซื้อเค้กมะพร้าวอ่อนของเราหรือยัง ไม่บอกตาประหยัดนุ่มไม่เหมือนที่ไหนนะนี่คือเค้กมา ลูกค้าที่เคารพท่านใดสนใจเค้กมะพร้าวอ่อน ท่านที่ไม่ได้แต่ขนมชั้นร้านแก้วครับอร่อยมากหวานน้อยใครยังไม่มีไม่บอกไม่เอาตารางครับ เค้กมะพร้าวครับให้เขาได้ดูด้วยนะครับตอนนี้ครับใครสนใจมาลองดูนะครับนี่คือเค้กมะพร้าวน้ำหอม
เป็นไง
เมืองกาญ
เต็มกระเป๋ายัง
นี้วันที่
หมดร้านหรือยัง
วันแค่ระหว่างสามปีนะครับถ้าท่านซื้อมีแค่ท่าเรือมีโก้โบราณ
<laughs> ร้านใหญ่มากครับ
ไม่ได้จะพอเป็นของฝากขึ้นได้ที่
แล้วเราก็ซื้อของฝากติดไม้ติดมือ ไปบ้านนะครับ
ของ
อันนั้นเป็นฟู้ดอ่าเป็นฟู้ด
หลายหลายปี
อาหารนะครับ
ชื่นชอบและชอบ
มีของฝากนิดหน่อยครับ มี
วันนี้นะครับบอกได้เลยว่า เค้กมะพร้าวอ่อนขายขนมทลายครับ
อันนี้พวกอาหารการกินนะครับ
ใครๆมาก็อยากได้
อ๋อชิ้นมาเริ่มเลยต้น
ขนมชั้นของเราขายขนมชั้นของเรา
ไปดูร้านอาหารครับ
สองกล่องร้อยเดียวใส่ตู้เย็นได้ห้าวันเค้กมะพร้าวอ่อนใส่ตู้เย็นได้หนึ่งสัปดาห์ครับ
ร้านแก้วร้าน ครับตอนนี้มีรถ รถอเมซอนข้างหลังก็มีครับ
ตัวสองฝากครับท่านใดลืมกระเป๋าไว้นะครับวันนี้มีโทรศัพท์ด้วยมาแสดงตนด้วยนะครับแล้วบอกรูปพรรณสัณฐานด้วยนะครับมารับที่ตรงจุดโกศกตรงนี้นะครับท่านใดลืมกระเป๋าไว้
ไหน อันนี้เรา ปูแก้ว
นะครับ
ฟู้ดมาร์เก็ต
มารับด่วนๆเลยนะครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวมารับเลยครับพลเมืองเก็บไว้ได้
ศูนย์อาหารนะครับ ก็มีกับข้าวมีก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวนะครับมีไทยก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ
พิเศษลดสิบเปอร์เซ็นต์
ลานโล่งๆนะครับ
นี่คือเตา
ครับเป็นที่จอดรถ
เค้กมะพร้าวอ่อนเตา
คนก็ออกมา
มีบริการนะครับ
มาซื้อมาหามาขายเยอะ
คนใช้เค้กมะพร้าวอ่อนน้ำหอมนะครับไม่สดไม่ขายครับที่โซนผนังสีเหลือง
โอเคครับก็มารีวิวร้านแก้ว ศูนย์ของฝาก
แล้วเราบริการทันทีนะครับ
จากที่จะอำเภอท่าม่วงจังหวัด
ตอนนี้สูตรขายทองม้วนสดเป็นข่าวดีนะครับทองม้วนสดร้อนๆจากเราไม่มีคิว
อ่าอะไรล่ะ กาญจนบุรีครับ ก็น่าจะใหญ่ที่สุด ครับผมครับสวัสดีครับ
มะพร้าวอ่อนไม่มีคิวนะครับ เราก็ต้องเรียนให้ลูกค้าได้ทราบว่า